สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง คลิปนี้ ไก่ก็บ่รู้สิว่าจั่งใด ไก่คิดเห็นเนาะ แจ้งข่าวเนาะแจ้งข่าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อแจ้งข่าวสลดใจก่อน คือตอนนี้ป้าไก่ คนที่คอยเป็นห่วงลูกหลานทุกๆคนเนาะ ลูกหลานเพิ่นเป็นห่วงเบิดทุกคนพี่น้องเอ้ย เพิ่นถาม ไก่ไปนี่คันไก่ไปเรือนนี่ ไปโนนสูงเนาะหลังสีเขียวนี่ถามไก่ตลอด ถึงไก่สิมาอยู่พี้ก็ตามเนาะถ้าไก่ไปพู้น เลาก็ถาม ไก่ เงินเดือนนี้ได้เท่าใด พอได้ใช้พอได้จ่ายอยู่บ่เลาก็ถามเป็นห่วงตลอดพี่น้องเอ้ย ไปช่วงกินข้าว ไก่ก็มากินข้าว แล้วก็ คันไปบ่แม่นต้องเจ้าไปกินข้าวมาแล้วยังก็ถามตลอดพี่น้องเอ้ย ทั้งลุงทั้งป้าเนาะ คันเพิ่นอยู่นะ จักไก่สิ เราเมื่อยเด้ เพิ่นหาก็เสียพี่น้องเอ้ย น้องน้องสาวโทรมาบอกสาวนาง ตอนไก่กินข้าวพอดีพี่น้องเอ้ยไก่กินข้าวอยู่สาวนางโทรมาเนาะ เราเลือกถ่ายคลิปอยู่พี่น้องเอ้ย ข้อยขอกราบ เอ่อ พระคุณเนาะขอบคุณขอบอกขอบใจป้า แล้วก็ลุงเนาะที่ล่วงลับไปเด้อ ทุกคำสั่งสอน ทุกคำเว้า ทุกคำตักเตือน ที่คอยบอกหลานคนนี้เนาะไก่ ย้านแต่เราบ่มีกินบ่มีใช้ ถามเราบอกเราเตือนเรา เวลาเราเฮ็ดหยังผิดเฮ็ดหยังบ่ดี เฮ็ดหยังบ่ถูกเนาะ แต่ก่อนไก่สิเป็นคนแบบ เอาง่ายๆคือคนเสเพหลายพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนเนาะก่อนไก่สิมา เอ่อเฮ็ด YouTube หรือว่าก่อนก่อนหลายๆปีเนาะประมาณแบบประมาณปีสองพันเอ่อ สิบเอ่อสิบสาม สิบสี่พี่น้องช่วงนั้นแหละสองปีไก่เกเรหลายก็อยู่บ้านไก่เกเรหลาย เที่ยวเล่นเที่ยวเล่นกินเหล้ากินเบียร์เนาะพี่น้องแล้วแต่ ป้าลุงเนาะเพิ่น ไก่ก็ออกมาหาเพิ่นอยู่ เพิ่นก็ถามเพิ่นก็บอก เอออันใดมันบ่ดีก็เซาซะเด้อเลาก็ว่าเลาก็บอก มื้ออื่นพู้นแหละพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นไก่สิได้เมือ แต่บ่รู้สิได้เมือตอนจักโมงพี่น้องเอ้ย แต่มื้ออื่นนี่ไก่สิไป ขึ้นเรือนเขาก่อนเนาะ สิไปขึ้นเรือน ขึ้นเรือนใหม่แล้วก็สิ ไปช่วยเวียก อยู่โนนสูงหลังสีเขียวพี่น้องเอ้ย ไอ้แบงค์อย่าเฮ็ดอย่าตีเด้อลูกเด้อ อย่าปากอย่าตีนอนอยู่ซื่อ พ่อร้ายอีหลีเดะ บ่อายไผแล้วเด้พี่น้องเด้อ เพิ่นก็ บ่ได้แบบสิว่าสิ สิเจ็บสิปวดหยังพี่น้องเอ้ยไก่ก็ ส่วนเอาเอาเสื้อมาให้ไอ้บ่าวบอยน่ะก็ไอ้บอยน่ะเนาะเลาก็ยังแบบ แข็งแรงยังแบบ อะไรยังเว้าดีอยู่พี่น้องยังเว้าม่วนยังถามยังถามหลานไพร่เนาะถามดาวเรืองอะพี่น้อง ไก่เอาเสื้อไปให้บอยน่ะ ก็ถามก้อยนำ เลายังถามยังนั่งเว้าในเตียงอะเนาะพี่น้องเนาะ กลับไปเบิ่งคลิปเก่าก็ได้พี่น้องเอ้ยเลายังเว้าแบบ ยังเสียงยังแบบใสแจ๋วๆอยู่พี่น้องเอ้ย ไก่บ่คิดว่าเลาสิไปไวปานนี้ ตอนแรกไก่ก็ยังบ่เชื่อดอกเอ่อสาวนางโทรมาเนาะสาวนางโทรมาว่าพ่อบ้านประกาศแล้วอะนะ แล้วทีนี้ไก่มาเห็นนั่น โพสต์เนาะเห็นโพสต์ของอ่า เอ่อน้องแคทเห็นโพสต์ของอ่าไอ้บอยเนาะแล้วก็เห็นโพสต์ของไอ้รอน เห็นเบิดแหล้วพี่น้อง ไก่ก็ไล่เบิ่งเนาะอยากเอา ไก่ก็ยังบ่อยากเชื่อเนาะสาวนางเว้า เพราะว่าเพิ่นก็ยังแข็งแรงดีเพิ่นก็ยังแบบ กระปรี้กระเปร่าอยู่พี่น้องเบิ่งเสียงเพิ่นก็ยังใสอยู่ ก็เลยแบบ อยากฮ้ายสาวนางบ่ได้ดอก <laughs> ตอนสาวนางโทรมานะคิดว่าสาวนางแบบเว้าไว้ทั่วทีปไปแล้วเว้าไว้เล่นๆพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องบัดนี้จักไผสิคอยถามลูกถามหลานบัดทีนี้ จักไผสิคอยถามเป็นห่วงเป็นใยลูกหลานบัดนี้ซุผู้ซุคน ลูกหลานก็แบบออกไปหาเนาะ บ่ได้ให้เลาแบบลูกหลานทุกคนออกไปหาเลาน่ะ แบบถามไถ่เลาตลอด เออสบายดีกินข้าวแซ่บบ่ไก่ก็ถามตลอดดอกไก่ไปเลาก็แซ่บอยู่กินก็สบายดีแล้ว ก็ถามเป็นห่วงเป็นใยไก่เป็นจั่งใดมาอยู่พู้นน่ะเงินเดือน YouTube น่ะพอกินพอใช้บ่พอได้ใช้จ่ายอยู่บ่เลาก็ถามเป็นห่วงเป็นใยตลอดน้องเอ้ย นี่แหละ คือตั้งแต่ ตอนเลาอยู่ตูบเนาะอยู่เถียงนาน้อยเนาะเถียงนาน้อยนั่นตัวเก่าน่ะหม้องนั้นน่ะไก่ก็สิไปอยู่ประจำพี่น้องเอ้ยไปตอนนั้นไปกินข้าวกินน้ำไปเล่นเนาะเพราะว่าอยู่หั้นอากาศมันดีเนาะยามแลงไก่ก็ขี่รถออกมาเล่นนำป้านำลุง คืออีพ่อเลาบัดบ่ได้ออกมาเนาะอีพ่อเลาบัดคนซื่อซื่ออีพ่อน่ะเลาบัดบ่ได้ค่อยออกมาเล่นนำอ้ายนำน้องเลาอยู่ผู้เดียวเลามุแมะๆมุมิมิอิหยังแหละเว้าบ่เป็นพี่น้อง ยังทำใจบ่ได้พี่น้อง คนที่ดีกับเราคนที่มีพระคุณกับเราเนาะจริงคนที่หวังดีกับเราแล้วก็คนที่มันคือมาเกิดกับคนในรอบข้างกับของของไก่เนาะรอบที่แล้วก็รอบที่แล้วก็เสียพ่อโจโจ้ไปเนาะพ่อโจโจ้ก็รอบข้างคนที่คอยช่วยเหลือไก่ทุกคนเคยช่วยเหลือไก่เนาะแล้วก็ไก่ก็ผ่านไปบ่โดนพี่น้องเอ้ยก็มาเสียป้าแล้วแล้วลูกก็เพิ่งเสียไปปีที่แล้วไก่ก็ไล่เบิ่งคลิปคลิปเก่าคลิปลุงเนาะเบิ่งลุงเบิ่งลุงนะเบิ่งลุงอยู่ช่องไอ้บอยไผสิว่าหยังก็ตามเด้อพี่น้องเด้อคนที่แบบ คนที่บ่เห็นนำเราเนาะคนที่บ่เห็นตัวจริงนำเราเพิ่นก็สิคิดจั่งซี้เอาก็รู้แต่คนที่เห็นตัวจริงเนาะ ไผสิว่าไก่จั่งใดก็ตาม ไก่รัก ไก่ ไก่เคารพ เคารพคนที่มีพระคุณกับไก่เนาะ เคารพทุกคน คนที่มีพระคุณกับเราเนาะ ไก่คิดแบบนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิด่าเพิ่นสิเว้าหยังเราก็ตามเนาะ แต่เราคิดเห็นคิดเห็นตอนเพิ่น เอ่อ มีบุญคุณต่อเราแล้วก็ เอ่อ เพิ่นเฮ็ดดีต่อเราเนาะ หวังดีต่อเราเท่านั้น ความดีที่เพิ่นเฮ็ด ความหวังดีที่เพิ่นให้เรามันหลายกว่าคำที่เพิ่นสิ ว่าเราอีกพี่น้องเอ้ย สิมาตักเตือนเราบอกเราแนวบ่ดี คือกับพ่อกับแม่เรานี่แหละพ่อกับแม่ไก่ เว้าง่ายง่าย เราบอกบอกทุกอย่างทุกเรื่องเรื่องบ่ดีพี่น้องเอ้ยให้เตือนตลอดเรื่องบ่ดี แล้วก็สอนแต่สิ่งดีดีเนาะพ่อแม่ทุกคนแล้วก็ป้าลุงทุกคนเอาอาผู้ใหญ่ทุกคนเนาะเว้าง่ายง่ายเด้อ สิสอนลูกสอนหลานเนาะคนที่เพิ่นหวังดีนำเนาะเพิ่นสิสอนแต่สิ่งดีดีแล้วก็สิบอกแต่สิ่งดีดี คันเพิ่นด่าเพิ่นก็ด่าเพื่อ เราได้ดีพี่น้อง เอ่อสำหรับคนที่หวังดีต่อเราเนาะ ทุกคนอาจสิรู้เนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดบ่หวังดีกับเรา เพิ่นสิบ่บอกเพิ่นสิบ่สอนเรา แนวใดเราเราเฮ็ดบ่ดีเพิ่นแฮ่งก็ดีใจเนาะเพิ่นแบบว่า เขาบอกชาวบ้านพวกนี้เนาะพี่น้องเนาะคนที่แบบบ่ได้ใส่ใจเราปานใดน่ะคันเราเฮ็ดชั่วนี่เขาแฮ่งดีใจเนาะพี่น้องเนาะ แต่นี่เราเฮ็ดบ่ดี แนวใดสิ่งบ่ดีที่เราแบบเดินทางผิดเนาะ เพิ่นก็เตือนแล้ว เฮ็ดบ่ถูกเด้อแบบนี้เด้อ เว้าแบบนี้เพิ่นก็บอก ให้ปรับตัวใหม่เฮ็ดตัวใหม่เด้อ จั่งซั้นจั่งซี้พี่น้อง นั่นแหละ ไผสิว่าจั่งใดก็ตามเนาะ คนที่ไก่เขารักและเคารพเนี่ยก็คือคนที่มีพระคุณต่อไก่แหละ คนที่คอยห่วงใยไก่ เมื่อยพี่น้องเอ้ย คือไก่สิว่าจั่งใด เพราะว่าเมื่อ บ่ฮอดเดือนซ้ำ ไก่เอา เสื้อมาให้อ้ายบอยนะไก่หมีนะพี่น้อง คันฮอดเดือนซ้ำแล้วก็เลาก็ ยังเว้าแบบเสียงใสอยู่ ยังบ่ทันแบบว่า เลาก็กินข้าวกินน้ำถามไถ่กินข้าวกินน้ำหรือยังนะพี่น้อง ดาวเรืองนี่ไปเข้าห้องน้ำพี่น้องเอ้ย ยังบ่มาเนาะ ไปเลยเนาะตอนเขาเมื่อเมื่อกี้เนาะป้าเราก็ยังถามเขาวางเขาเอาอั่น
สบายดีพี่น้อง
วางเขาเอาอั่นเสือมาหายบ่อยเนาะ
แม่นเพิ่นเห็นอยู่ได
เออ
เห็นป้าเพิ่นอยู่
เรายังนั่งในเตียงนะถามอยู่ตอนแม่น้องเทนนั่งยิงเข่านะ
แม่นเพิ่นยังหยอกแบ่งอยู่ตอนนั้น
อืมเรายังหยอกไอ้แบ่งอยู่ถามไทย
ว่าบ่ไก่เพิ่นก็สิเมื่อบ้านแต่เช้าว่ามื้อนี้เนาะ
เนี่ยแหละพี่น้องเอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งทุกคนทุกคน สบายดี